เวลาแพ้นะคะก็จะเกิดสิวค่ะ แล้วก็จะทิ้งรอยเอาไว้ ซึ่งหายากมาก สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วตานะคะ เป็นที่ปรึกษาและวางแผนของสถาบันการเงินค่ะ ลักษณะงานของแก้วนะคะ ก็คือจะต้องพบปะกับลูกค้าค่ะ ซึ่งภาพลักษณ์ของแก้วจะต้องน่าเชื่อถือและดูดีตลอดเวลาค่ะ แก้วกังวลเกี่ยวกับผิวไม่แข็งแรงค่ะ ผิวแพ้ง่าย เวลาแพ้นะคะก็จะเกิดสิวค่ะ แล้วก็จะทิ้งรอยเอาไว้ ซึ่งหายากมาก ผิวดูอ่อนล้าไม่สดใสค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยค่ะ เวลาเราแสดงออกทางสีหน้าค่ะ เช่น ยิ้ม หัวเราะ ก็จะมีรอยเกิดขึ้นง่ายค่ะ แก้วทราบมาว่าการรักษาด้วยวิธี PRP นะคะ เป็นการใช้เกล็ดเลือดของตัวเอง สามารถช่วยฟื้นฟูผิวแพ้ง่าย แล้วก็ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้าให้ดูสดใส ดูมีชีวิตชีวาขึ้นด้วยค่ะ และที่สำคัญแก้วก็อยากจะหน้าดูเด็กลงกว่าอายุจริงด้วยค่ะ
ครับวันนี้มาหาคุณหมอมีอะไรกังวลเป็นพิเศษไหมครับ
เป็นปัญหาเกี่ยวกับผิวน่าจะแพ้ง่ายอะค่ะ
ครับ ผิวแพ้ง่ายเลยครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ใช่เพราะว่า พอมันแพ้ปุ๊บมันจะเป็นสิวอะค่ะก็เกิดริ้วรอย
ที่กังวลคือจากตั้งต้นเลยก็คือผิวเราจะแพ้ง่ายคุณหมอก็จะแนะนำในเรื่องของการทำ PRP มันก็คือมันย่อมาจาก Platelet Rich Plasma ขั้นแรกเลยคุณหมอก็จะเจาะเลือดก่อน เราจะเอาเลือดของคุณพี่แก้วตาเนี่ยไปปั่นเพื่อให้มันแยกชั้นกันเราจะเอาแค่บางส่วนที่มันเป็นเกล็ดเลือด ที่มันอยู่ในพลาสมาตัวเกล็ดเลือดเนี่ยจะหลั่ง growth factor นะครับ growth factor ที่มันปล่อยออกมาเนี่ยมันจะทำหน้าที่อะไรมันก็คือมันจะไปกระตุ้นพวกสเต็มเซลล์ให้มันเกิดการสร้างใหม่ผิวจะแข็งแรงขึ้นเนียนขึ้นดูอ่อนเยาว์ แล้วก็ที่บอกแพ้ง่ายก็ช่วยได้เพราะว่าจะทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นเหมือนมีภูมิต้านทาน
อืม
เยอะขึ้นแต่ถ้าเป็น PRP ริ้วรอยที่ช่วยได้คือเป็น Fine wrinkle คือริ้วรอยเล็กๆเส้นเล็กๆหัวตานิดๆอย่างเงี้ยครับตรงแบบเส้นน้อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ที่เกิดจากพวกคอลลาเจนหรือชั้นอิลาสตินพวกเนี้ยครับจะช่วยได้บางคนเขาไปใช้กับ การปลูกผม hair transplant
อืม
พอฉีดปุ๊บเนี่ยมันกระตุ้น เซลล์รากผมได้มันจะทำให้ผมขึ้นเยอะขึ้นแข็งแรงขึ้นข้อดีก็คือมันเป็นเลือดของเราเอง
ค่ะแล้วแก้วจะต้องเตรียมตัวยังไงอะคะ
เตรียมตัวก่อนทำใช่ไหมครับก็คือง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นอนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็หลังทำก็สบายใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่าง
ก่อนทำค่ะ อืม
ความรู้สึกหลังทำเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกว่าหน้าเต่งตึงอิ่มฟูขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ตอนแรกอะคิดว่ามันจะเจ็บกว่านี้ค่ะ แต่ว่าเผอิญว่าคุณหมอต่อมือเบามากเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกชิลค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย หน้าตาไม่สดใส ผิวอ่อนล้า มีริ้วรอย แล้วก็อยากจะหน้าเด็กกว่าวัยนะคะ ก็เข้ามาได้นะคะที่เชียงใหม่-เอลิสต์ คลินิกค่ะ มาปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่นี่ได้เลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
A choice for yourself.